ป้าไม่ได้ยินเลย Good morning, student.
Good morning, teacher.
How are you today?
I'm fine, thank you. And you?
I'm fine. Me too. Thank you. เมื่อเช้าเราไปที่ไหนมาคะเมื่อเช้า
ไปฟาร์มวัว
ไปฟาร์มวัวเห็นอะไรบ้างที่ฟาร์มวัว
หนูเห็นวัวนมหนูเห็นนม
เห็นวัว เห็นวัวตัวเห็นอะไรอีกลูก
หนูเห็นนม
เจอแมวด้วยมีแมวเหรอ
หนูเจอแต่สีเดียว
แล้วอ๋อวัวนมมันเป็นยังไงที่เราเจอ
สีดำสีขาว
สีดำสีขาวตัวเล็กหรือตัวใหญ่
ตัวใหญ่
ตัวเล็กที่เราไปดูคุณป้ารีดนม คุณป้ารีดนม คุณป้าทำยังไงเวลารีดนมที่เอาออกจากเต้าวัวคุณป้าทำยังไง
รู้แล้วเครื่องค่ะ
ใช้เครื่องใช้เครื่องทำยังไง คุณป้าบอกว่าตอนที่ดูนะคุณพลอยก็ยืนดู คุณป้าก็เอาเครื่องจุ๊บเข้าไปที่นมวัวใช่ไหมลูกมีสี่เต้าใช่ไหมเขาก็จุ๊บเข้าไป เสร็จแล้วเครื่องมันเป็นยังไง
คนมันดู
เดี๋ยวมันดูชู
มันก็มีน้ำไหลออก
เขาเรียกว่าน้ำนม น้ำนมไหลออกมาที่ดูวัวดูออกจากเต้าแล้วเห็นไหมมันดูดตามสายมันไปแล้วไปตรงไหนนะ
ไปตรงขา
เก่งมากถังนมอันใหญ่ๆนะ
มันจะบูด
ไม่บูดถ้าเราแช่ตู้เย็นลูกคุณป้าคุณลุงบอกว่าแช่นมไว้อ่ะพร้อมหรือยังจะไปรีดนมวัวจำลองของคุณพลอยพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ใครพร้อมแล้วมือก่อนลงชิ ครูพลอยจะอธิบายกติกาครูพลอยจะมีแก้วให้เด็กๆรีดนมวัวให้ลง มันจะรีดยากมากเลยเพราะว่าแก้วมันเล็กครูพลอยจะให้รีดนมวัวคนละ30 วินาทีครูพลอยจะสาธิตการรีดนมวัวก่อนให้เด็กๆดูให้เด็กๆบีบน้ำนมมันไหลลงนะคะ
3 4 5 6 18 29 30
หมดเวลาแล้วไหนโชว์หน่อย ครูพลอย มีวัวให้ทำวัวแบบขยับแขนขยับขาได้ด้วยนะ อยากทำไหมคะ
อยาก
วัวที่แบบดึงแขนดึงขาได้ด้วย ครูพลอยไม่บอกเลยนะว่าสีอะไรเพราะเด็กๆดูมาแล้วว่าวัวสีอะไรให้เด็กๆใช่เด็กๆระบายสีได้
สีขาวกับสีดำนี่ไงครูจะดู
ใช่เด็กๆสามารถระบายสีได้ตามใจชอบเลยพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้ว ได้ดีแค่เถอะวัวนมหิวนม
หลังจากที่เราไปดูวัวนมแล้วไปดูวิธีการรีดวัวนมแล้วเดี๋ยวจะมาดูว่าพี่ๆในวิดีโอเนี่ยเขาทำเหมือนกับที่เราไปดูไหมให้เด็กๆตั้งใจดูนะคะ
ก็ตอนเราเมื่อกี้เนี่ยที่เป็นการเทหมูนี่แบบสีดำแบบสีขาว
เหมือนไหมคะ
เหมือนของพี่ภาษา
เมื่อกี้เห็นไหมเขารีดนมวัวเหมือนพี่ภาษาไหมคะ เหมือนเขาใช้อะไร
เขาใช้เครื่องดูด
เขาใช้เครื่องดูด
มันไหลออกมา
มันก็ไหลออกมาพอเราเอาเครื่องดูดไปจุ๊บ จุ๊บใส่หัวนมของนมวัวใช่ไหมแล้วนมมันก็เป็นยังไง
ไหลออกมา
ไหลออกมาในสายแล้วก็ไปอยู่ในถังอะไร ถังนมใช่ไหม
ถังนม
ที่เมื่อเช้าเราเห็นตั้งๆอยู่ แต่ว่าวันนั้นคุณเจบอกเด็กๆว่าสามารถดูดนมได้กี่วิธี
สองวิธี
เก่งมากสองวิธีหนึ่งคือใช้เครื่องแล้วต่อไปสองใช้อะไร
ใช้มือ
ใช้มือแต่แม่พี่ภาษาบอกว่าไม่นิยมใช้มือเพราะว่าเชื้อบางทีเชื้อโรคมันอาจจะเยอะแล้วมันก็เหนื่อยเนาะกว่าจะได้ใช่ไหมเมื่อกี้เห็นไหมคะว่าเขาเอานมสดมาทำเป็นอะไรเมื่อกี้ใส่ขวด
เป็นน้ำผลไม้
เป็นนมโยเกิร์ตนมสดใช่ไหม เด็กๆอยากทำไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณครูจะพาทำเดี๋ยวจะพาทำเฉาก๊วยนมสด
พูดสัญญา
สัญญาสิเดี๋ยวจะพาทำ
สัญญา
สัญญาสิเดี๋ยวจะพาทำเฉาก๊วยนมสด เก่งมากเลยวันนี้